สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมษสิงห์และก็ธนู ยินดีต้อนรับสู่ Channel Bobbi's Tarot ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเป็น bi weekly ความรักกันเนาะตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 กรกฎาคมนะคะไพ่ที่เราได้ก็มี Ace of Swords Nine of Pentacles The High Priestess Ace of Cups 2 ถ้วย 4 ดาบ 8 ไม้เท้า 7 ถ้วย The Hierophant King of Pentacles นะคะ สำหรับคนโสดนะคะ คนโสดตอนนี้ฮอตมากๆเลยนะคะ มีคนเข้ามาเนาะ คนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นชาวธาตุลมได้นะ อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุน ตุล กุม ชาวธาตุดินก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกรนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศี กรกฎพิจิกแล้วก็มีนนะคะ ถ้าเป็นธาตุดินเนี่ยเขาค่อนข้างเด่นในลัคนาราศีพฤษภได้นะคะ คนคนนี้เข้ามานะคะ เข้ามาแบบค่อนข้างจู่โจมเลยอะเข้ามาโดยที่คุณรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมทุกอย่างมันค่อนข้างเร็วอย่างเงี้ยทำไมการคุยกันหรือว่าการที่เราสองคนได้รู้จักกันทุกอย่างมันเป็นไปอย่างรวดเร็ว ทุกอย่างมันเป็นเหมือนแบบถูกลิขิตไว้แล้วอะคุณค่อนข้างมีความ รู้สึกแปลกใจ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยตื่นเต้นอะอยากที่จะรู้ว่า next step อะไรที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะตอนนี้นะคะ คนคนนี้เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่ามันตกหลุมรักอะ เนี่ยดูสิคะมันเป็น Ace of Cups เนาะมันมีความรู้สึกตกหลุมรัก มันมีความรู้สึกว่าอยากที่จะให้ความรักกับใครสักคนหนึ่ง แล้วก็อยากที่จะเป็นคนที่ได้รับความรักกลับมาด้วยนะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เขาเองก็ดึงดูดคุณ คุณเองก็ดึงดูดเขา มีความสนใจให้กับกันและกันอย่างเต็มที่เลยตอนนี้นะคะ เขาเองเนี่ยก็มองมองคุณอยู่ คุณเองก็มองมองเขาอยู่ คนสองคนรับรู้ได้ว่าอ่ะมันมีการสนใจกันทั้งคู่ มันมีความค่อนข้างชัดเจนนะ มีความเป็น Ace of Swords ที่ขึ้นมา มีความชัดเจนเลยว่าคุณสองคนเนี่ยค่อนข้างใจตรงกันนะคะ มันเป็นอะไรที่ ค่อนข้างน่าสนใจนะ เพราะตัวของคุณเองเนี่ย บางคนเหมือนเป็นโสดมานานมากๆเลย จนลืมไปแล้วว่า เฮ้ย ครั้งสุดท้ายที่มีความรักเนี่ย ความรู้สึกมันเป็นยังไงนะคะ กับการที่ ได้รักใครสักคนแบบ ที่มันมีความสุขด้วยอะกับการที่ถูกรักกลับมานะคะ ที่ผ่านมาคุณเองอาจจะเจอกับความสัมพันธ์ที่ บางคนนะ อาจจะไปเจอความสัมพันธ์อย่างหนึ่งเลยคือ 1. บอกใครไม่ได้ ต้องไปเป็นคนในความลับนะคะของใครบางคนนะ หรือ เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนมีแค่ตัวเราอะที่จริงจังกับความสัมพันธ์อยู่แค่ฝ่ายเดียว อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเหมือนกับเขาไม่ได้คิดอะไรกับความสัมพันธ์มาก มีแค่คุณคนเดียวที่ คิดไปเอง หรือบางคนคือมีความฝันไปเองในเรื่องของอนาคตที่อยากที่จะใช้ร่วมกันอย่างเงี้ย แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอะเขาแค่คิดว่าอยากที่จะสนุกมากกว่าที่อยากที่จะได้ความสัมพันธ์ที่มันยั่งยืนอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยทำให้ตัวของคุณน่ะ มีการที่พยายามที่จะหยุดตัวเอง พยายามที่จะฮีลตัวเองจากบาดแผลครั้งเก่าๆมาก่อนนะ แต่เราก็รู้สึกว่าตอนเนี้ย คนใหม่ที่เข้ามาคนคนนี้ ทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย ความจริงแล้วอ่ะ คนดีๆมันก็มีอยู่จริงนะ ไม่ใช่คนที่แบบ คุณเคยเจอมาที่ตอนแรกก็ดี แต่ตอนหลังเนี่ยมันกลายเป็นว่า ไปเจอกับคนรูปแบบเดียวกันเลยอ่ะ บางคนเป็นคนเห็นแก่ตัวมากๆนะคะ เพื่อแบบในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย มา take advantage เนาะ หาผลประโยชน์จากคุณ แต่คนคนนี้ไม่นะ คนคนนี้เรารู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นฝ่ายที่ <laughs> ให้คุณเองอ่ะ เนี่ยดูสิ เขาคนนี้นะคะ มีความมั่นคงมากๆเลย บางคนเนี่ยอาจจะมาจากครอบครัวที่ดีนะคะ ค่อนข้างมีฐานะ แล้วบางคนเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้าง business mind นะคะ คือค่อนข้างเป็นหัวธุรกิจมากๆเลย คิดอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดนะคะ แล้วจับธุรกิจเก่ง มันก็เลยทำให้ตัวของเขาเองไม่เคยต้องลำบาก มีความทะเยอทะยานสูงมากๆ คนคนนี้นะคะ จะไม่เคยเห็นเขาเนี่ยได้อยู่ตำแหน่งต่ำๆ หรือว่าตำแหน่งที่แบบ ค่อนข้างเล็กๆในเวลานานๆน่ะ คนคนนี้สามารถไต่ระดับได้ค่อนข้างแบบไกลค่อนข้างเร็วมากๆนะคะ ต่อให้เขาเนี่ยไม่ได้เป็นระดับหัวหน้าหรือว่าระดับเจ้าของกิจการก็ตาม แต่คนคนนี้เรารู้สึกว่าในวันหนึ่งอ่ะเขาต้องได้เป็นแบบระดับเจ้าของระดับผู้นำอ่ะนะคะ เพราะมันมีความทะเยอทะยาน มันมีเป็นลักษณะ เขาเรียก character ของเขาอะที่ทำให้คนคนนี้เรารู้สึกว่า จะประสบความสำเร็จในชีวิตมากๆเลย และเขาเองอะรู้สึกว่าอยากที่จะหาความสัมพันธ์ที่สามารถทำให้เขาเนี่ย มีความมั่นคงทางด้านจิตใจอะเขามีความมั่นคงทางด้านแบบ รายได้ มีความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานทุกอย่างเรียบร้อยแล้วอะแต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่เขายังรู้สึกว่าเขายังขาดอะมันคือในเรื่องของจิตใจ มันคือในเรื่องของคนที่จะมาอยู่กับเขา จะมารักเขา จะมาเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันกับเขาอะที่เขาพยายามหา และเขาเองค่อนข้างจริงจัง ถ้าได้เจอกับคนคนนี้แล้ว ก็คือตัวของคุณนะคะ คือคนที่เขารู้สึกว่าแบบ เฮ้ย คุณมีหลาย ๆ อย่างที่เขาต้องการอะคุณมีในสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาขาด บางคนเนี่ย คนคนนี้เป็นคนที่ เหมือนชีวิตของเขามันมีความซีเรียสอะมันมีความรู้สึกว่าต้องเป็นที่หนึ่งมาตลอดต้องเป็นอะไรที่ต้องสู้มาโดยตลอดอะเพราะอย่างที่เราบอกคนคนนี้มีความทะเยอทะยานค่อนข้างสูง มันก็เลยทำให้บางทีอย่างเงี้ยชีวิตของเขาเต็มไปด้วยความ แข่งขันนะคะกับตัวของคุณเองที่เรารู้สึกว่าคุณค่อนข้างเป็นคนสบายๆคุณค่อนข้างเป็นคนที่แบบ ปล่อยวางง่ายอะคือไม่ใช่คนที่ทุกอย่างต้องเป็น number one ทุกอย่างต้องเป็นอันดับหนึ่งตลอด แต่คุณเป็นคนที่ ขอให้สิ่งที่ตัวเองทำอะ มันคือสิ่งที่ตัวเองรัก สิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่า happy คุณก็รู้สึก happy คือมันเหมือนกับคนสองขั้วเลยอะที่มันมาเจอกัน แล้วเรารู้สึกว่ามันมีจุดกึ่งกลางที่ทำให้แต่ละฝ่ายรู้สึกว่ามันถูกเติมเต็มอะคนคนนี้มาเติมเต็มในด้านที่คุณเองอาจจะขาด อาจจะเป็นในเรื่องของความทะเยอทะยาน การมองไปในอนาคตที่มันกว้างกว่าเดิม แต่ตัวของคุณเองก็ไปเติมเต็มของเขาในชีวิตของเขาอะนะคะ ในเรื่องของแบบ การใช้ชีวิตแบบสบายๆบ้างที่มีความรีแลกซ์บ้างอะไม่จำเป็นต้อง แข่งไปทุกอย่างไม่จำเป็นต้องเป็นที่หนึ่งในทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยที่ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยความจริงชีวิตแบบนี้มันก็ไม่แย่เลยอะนะคะ เรารู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่น่าสนใจมากๆเลยนะเพราะว่าคนคนนี้เนี่ยตอนนี้นะคะเขาเองก็ค่อนข้างคิดแล้วว่าด้วยอายุของเขาด้วยอะไรหลายอย่างที่เราบอกอะคือเขามีความพร้อมอะเขาพร้อมนะถ้าสมมติว่าเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่คนคนนี้พร้อมเลยนะถ้าสมมติว่า คิดว่าอยากจะแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย เขาสามารถขอคุณได้ในระยะเวลาที่แบบอันใกล้เลยอะนะคะเขาขอแค่พร้อมก็ตามคือแบบทุกอย่างโอเคเลยเรื่องเวลาไม่ใช่เรื่องสำคัญความรู้สึกที่เขาทำให้คุณรู้สึกหรือคุณทำให้เขารู้สึกอะมันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามากกว่าในเรื่องของเวลานะคะ บางคนอาจจะเคยได้ยินเนาะบางคนเนี่ยคบกันมาแทบตายนะ10-20 ปีแต่มันเหมือนกับมันยังมีอะไรหลายอย่างที่มันไม่คลิกกันน่ะมันก็เลยทำให้ไม่สามารถไปต่อในความสัมพันธ์ได้แต่กับอีกคู่หนึ่งอะที่แบบเจอกันบางทีไม่ถึงเดือนแต่งงานกันอยู่ด้วยกันยาวๆนานๆอะไรเงี้ยคือมันเป็นเรื่องของเคมีมันเป็นเรื่องของความคลิกหรือไม่คลิกอะนะคะแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้มันเหมือนกับตัวของคุณอะได้เจอกับคนที่มันใช่อะดูสิ มันมาเติมเต็มมันใช่อ่ะมันคือ missing piece ที่หายไปอ่ะนะคะ มันมาทำให้คุณเองรู้สึกว่าแบบ อยากตื่นขึ้นมาในทุกๆเช้าเพื่อที่จะได้มาเจอกับคนคนนี้เพื่อที่จะได้มาคุยกับคนคนนี้นะคะ ทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปแบบเร็วมากๆเลยนะ คุณเองอาจจะตั้งตัวไม่ทันนะคะการคุยกันหรือว่าการ เขาเรียกว่า catch up ระหว่างคุณกับเขาอะทุกอย่างมันจะเปลี่ยนแบบวันต่อวัน minute per minute เลยอะคือไม่มีอะไรที่แบบคุณรู้สึกว่ามันน่าเบื่อมันจำเจมันมีอะไรที่ ไม่อยากคุยละอยากที่จะแบบ อยู่หันหลังเงียบๆไม่นะเรารู้สึกว่าคุณสองคนจะเป็นอะไรที่ลืมเวลาไปเลยอะนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่เฮ้ยมันมีความ positive แล้วเรามองเห็น potential ของการที่คุณสองคนเนี่ยจะอยู่เป็นคู่หรือบางคนคือสามารถที่จะแบบ แต่งงานอะไรเงี้ยกันได้เลยอะนะคะ เพราะคนคนนี้ไม่ใช่คนเจ้าชู้นะ เป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังกับชีวิตอย่างที่เราบอกมีความจริงจังในชีวิตรวมไปถึงในเรื่องของการ คบคนด้วยเขาไม่ใช่คนที่จะไปอะไรกับใครง่ายๆนะคะ ถึง ตัวของเขาเองอะมีลักษณะที่ใครหลายๆคนอยากที่จะ เข้ามาหานะคะแต่เขาเองเป็นคนที่ไว้ตัวนะไม่ใช่คนที่แบบจะ say yes กับทุกๆคนอะแล้วคุณก็เป็นหนึ่งในคนที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่อะแล้วเขารู้สึกว่า say yes กับคนคนนี้เราจะไม่เสียใจนะคะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่เนี่ย ที่ผ่านมาคุณกับคนรักของคุณนะคะอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางหรือว่าอาจจะมีในเรื่องของ การทำงานน่ะที่ทำให้คุณสองคนต้องห่างกันไป บ้างนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าคุณสองคนจะได้กลับเข้ามาอยู่ใกล้ชิดกันมากกว่าเดิมนะคะมันมีความเข้าใจกันมากขึ้นมันมีความรู้สึกที่ว่า ได้กลับมาย้อนใช้เวลาเหมือนตอนที่ เพิ่งคบกันใหม่ๆนะคะเหมือนความทรงจำนะคะที่ดีๆระหว่างคุณกับเขาตอนนี้มันเหมือนเริ่มกลับมานะคะทำให้คุณสองคนรู้สึกว่าแบบเฮ้ย ในช่วงเวลาที่ผ่านมามันอาจจะมีช่วงเวลาที่ค่อนข้างยากลำบากหรือว่าอาจจะมีช่วงเวลาที่ขรุขระกันบ้างในความสัมพันธ์จนบางทีเนี่ยทำให้คุณรู้สึก give up นะคะหรือว่าอาจจะเป็น question แหละอาจจะเป็นคำถามที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยทุกวันนี้เราสองคนยังรักกันพอไหมที่จะจับมือกันผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากแล้วก็เหมือนกับไปต่อในความสัมพันธ์ต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยบางคนถึงกับขั้นที่แบบ เหมือนความรักอะไม่ได้มีเท่าเดิมแล้วบางคนอาจจะรู้สึกว่าความรักมันค่อนข้างที่จะค่อยๆเฟดค่อยๆหายไปอะนะคะความรู้สึกระหว่างคุณกับคนรักอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าในช่วงเวลานี้นะคะ จะมีเหมือนเขาเรียกว่า จิตใต้สำนึกของคุณหรือว่ามันอาจจะมีในเรื่องของแบบความฝันน่ะ มันมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะนี่คือสิ่งที่เราเห็นน่ะมีความเป็น The High Priestess มีความเป็น The Hierophant ที่เกิดขึ้นนะคะมันเหมือนเป็นความฝันที่คุณหรือคนรักของคุณน่ะ จะมีการที่แบบคิดไปถึงหรือว่าฝันถึงช่วงเวลาที่คุณสองคนเนี่ยได้ใช้ด้วยกันในช่วงแรกๆในช่วงที่เป็นแบบ good old days มากๆเลยนะคะ ความสัมพันธ์ก่อนที่มันจะมีปัญหาหรือว่าก่อนที่คุณสองคนเนี่ยจะถูกบดบังด้วยตัว bad energies เนาะ มันก็เลยทำให้คุณเองได้กลับมาคิดได้กลับมาวิเคราะห์ตอนนี้ใหม่ ตอนนี้คุณเองอาจจะได้เห็นภาพที่มันชัดเจนมากขึ้น ได้บทสรุปที่มันชัดเจนมากขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ แล้วเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยจะค่อนข้างที่จะแบบไปในทางที่โอเคมากขึ้นในทิศทางที่มันเป็นทางบวกอะ positive มากขึ้นนะคะ ตอนนี้เนาะ หลายๆคนเนี่ยที่เหมือนมีการห่างกันไปตอนนี้จะได้กลับเข้ามาใกล้ชิดกันนะคะ จะมีการปรับตัวเข้าหากันมากขึ้น คนรักของคุณอาจจะมีข้อเสียในด้านของการที่บางทีอ่ะไม่ค่อยชอบฟังคน รู้สึกว่าตัวเองเก่งอยู่คนเดียว รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเหมือนทุกคนต้องฟังฉันสิ ทุกคนต้องเชื่อฉันสิอะไรอย่างเงี้ย จนทำให้บางทีมันเหมือนกับ overconfident อะคือมั่นใจมากเกินไป จนทำให้ตัวของคุณเองบางทีรู้สึกว่าอยากที่จะเดินหนี บางทีรู้สึกว่าตัวเองอะ ไม่ได้อยากทนกับคนรักที่ไม่ฟังเสียงของคุณเลยนะคะ แต่ตอนนี้มันเหมือนกับด้วยคนสองคนอะมันเหมือนเป็นคู่กันมา แล้วถ้าสมมติมันมีอะไรที่จะทำให้คุณสองคนต้องแยกหรือห่างไปจากกันน่ะ เรารู้สึกว่าตัวจักรวาลน่ะเขาเหมือนพยายามดลใจ พยายามที่จะทำให้คุณสองคนน่ะเหมือนกลับเข้ามาอยู่ด้วยกันใกล้ชิดกันมากกว่าเดิม ทำให้ความสัมพันธ์น่ะมันค่อยๆดีขึ้นด้วยตัวของมันเองนะคะ มันเหมือนกับคุณจะได้พักรบกันนะคะ แล้วมาเหมือน ได้ฟื้นฟูความสัมพันธ์น่ะ ถามว่ามันจะดีขึ้นโดยฉับพลันเลยไหม เรารู้สึกว่ามันไม่ได้ดีขึ้นโดยฉับพลันนะ แต่มันจะแบบ เหมือนคุณเองได้พยายามอะอย่างน้อยก็ได้พยายามเข้าไปถึงความรู้สึกที่คุณเคยมีให้แก่กันน่ะนะคะ เป็นเหมือนแบบพยายามที่จะมีช่วงเวลาที่ดีๆให้แก่กันนะ แล้วต่อให้มันอาจจะไม่ได้ตกหลุมรักกันเหมือนวันแรกที่ได้เจอกันนะคะ แต่อย่างน้อยอ่ะมันยังมี ความคิดถึงจุดนั้นอยู่อ่ะ ไม่ใช่ว่าแบบโหต่างคนต่างไปคนละทางเลยซ้ายขวาอย่างเงี้ย คือไม่มีใครแบบมองไปในทางเดียวกันเลยอย่างเงี้ยนะ คือมันมีอย่างน้อยตอนเนี้ยเราเริ่มมองเห็นละว่าคนรักของคุณก็เริ่มค่อนข้างอ่อนลงมากๆแล้ว ตัวของคุณเองอ่ะก็ค่อนข้างอ่อนลง คนสองคนมันอยู่ด้วยกันด้วยความรัก ถามว่าคุณกับคนรักอะที่ทะเลาะกันหรือว่าที่ตอนแรกหันหลังให้กันอะ ถามว่ารักกันไหม เรารู้สึกว่าคุณสองคนรักกันนะ แต่คุณยอมให้ในตัวของความอีโก้นะคะ คุณยอมให้ความโกรธ คุณยอมให้ความรู้สึกที่ว่า ไม่มีเธอก็อยู่ได้อะไรอย่างเงี้ย เข้ามาแทรกจนความรักของคุณสองคนไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าขึ้นมาให้เห็นได้นะคะแต่เรารู้สึกว่าพอเวลามันค่อนข้างผ่านไปอะนะมันเหมือนคุณสองคนอะได้เห็น หรือว่าได้กลับไปย้อนคิดถึงวันดีๆที่คุณเคยมีให้กันอย่างเงี้ยอย่างที่เราบอกอาจจะเป็นในเรื่องของความฝันนะคะบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของการที่ คุณเนี่ยอาจจะได้ไปดูรูปเก่าๆหรือว่าดูวิดีโอเก่าๆก็ได้แล้วมันเหมือนกับเนี่ยดูสิ เฮ้ยเราเคยรักกันขนาดนี้เลยเหรอเมื่อก่อนทำไมถึงจำไม่ได้ล่ะทำไมเรารู้สึกว่าตอนนี้มันมีแต่การสู้รบของเราสองคนจังมันเหมือนแบบ เจอหน้ากันทีไรก็ เหมือน เริ่มต้นเข้าบ้านมาก็มีแต่ความไม่สงบแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นอย่างนั้นได้นะคือความสัมพันธ์นะบางทีมันเหมือนกับคุณสองคนอยู่ด้วยกัน แล้วบางทีอะความเป็นตัวของตัวเองอะมันออกมามาก จนแบบอีกฝ่ายหนึ่งอะก็รู้สึกว่าเธอร้ายได้ฉันก็ร้ายได้มันไม่มีใครที่พยายามที่จะแบบเฮ้ยเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์มันเริ่ม ไม่ใช่แล้วนะมันเริ่ม toxic แล้วนะเราควรที่จะจับเข่าคุยกันได้แล้วว่าจะเอายังไงหาจุดกึ่งกลางอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าที่ผ่านมามันเหมือนกับคุณสองคนพยายามฟาดอารมณ์ใส่กันอะถ้าสมมติยูร้ายมาฉันจะร้ายกลับให้พันเท่าร้อยเท่าให้คุณเจ็บให้ได้เท่าที่ฉันรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยคือมันลืมในจุดที่คุณสองคนเคยมีความรักให้กันแบบลึกซึ้งที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอก ถ้าเธอร้อนฉันจะเย็นแล้วจะพยายามแบบ เอาใจเธอพยายาม คือไม่ใช่เอาใจคือเหมือนกับพยายามเอาใจเขามาใส่ใจเราอะอย่างเงี้ยมากกว่านะคะคือที่ผ่านมามันเหมือนหายไปแต่ตอนนี้มันจะเริ่มกลับมาค่อยๆฟื้นฟูกลับขึ้นมานะคะรู้สึกว่า คุณเองอะนะคะ หนึ่งเลยนะ ไม่ใช่แค่ให้อภัยคนรักของคุณแต่ก็ต้องให้อภัยตัวเองด้วยต้องอย่าลืมว่า ทุกๆคนนะคะเป็นเหมือนไพ่ใบนี้นะ The High Priestess คนเราไม่มีใครหรอกที่มันจะขาวไปเลยเนาะหรือว่ามันจะดำไปเลยทุกคนมันอยู่ตรงจุดกึ่งกลางอะ คนรักของคุณอาจจะทำผิดไปบ้างคนรักของคุณเนี่ยอาจจะมีข้อด้อยไปบ้างแต่ก็ต้องอย่าลืมว่าคุณเองก็มีทั้งข้อด้อยแล้วก็ข้อดีคนรักของคุณอาจจะมีการให้อภัยคุณนะคะคุณเองก็มีการให้อภัยเขาซึ่งมันก็คือจุดกึ่งกลางของการที่ใช้ชีวิตคู่อ่ะมันคือการให้อภัยซึ่งกันและกันและเดินไปด้วยกันน่ะนะคะมันไม่ใช่การที่แบบโอ้โห ใครสักคนทำผิดและอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าโหเป็นเรื่องใหญ่มากไม่ได้ละให้อภัยไม่ได้อะไรเงี้ยคือบางเรื่องอะถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่า มันยังพอที่จะถูไถไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ลองแบบ นะคะลองให้อภัยดูแล้วรู้สึกว่าอีโก้นะคะ ไม่ได้ทำให้ ความสัมพันธ์อะไรที่มันดีขึ้นเลยนะ อีโก้มีแต่ที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันแย่ลงแล้วก็ฉุดให้ทุกอย่างมันแย่ลงไปนะคุณเองอะเรารู้สึกว่าถามว่าโกรธคนรักถามว่า ไม่ happy กับคนรักขนาดนั้นไหมเรารู้สึกว่ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะสถานการณ์ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเพียงแต่ว่า คุณเองอะ ไม่อยากเสียหน้า นะคะคุณรู้สึกว่าฉันก็มีดีอะทำไมต้องแบบต้องมาทนทำไมต้องขอโทษทำไมต้องแบบ ต้องเป็นฝ่ายที่ต้อง say sorry อะทำไมต้องเป็นฝ่ายที่ต้องขอโทษอะ ถ้าสมมติสองคนคิดอย่างเงี้ยเหมือนกันนะไม่มีทางที่ความสัมพันธ์มันจะไปรอดเนาะ ให้คิดถึงในเรื่องของวันเก่าๆให้คิดถึงวัน ดีๆที่คุณเคยมีให้แก่กันแล้วก็ต้องอย่าลืมเลยอะว่ามันต้องมีการให้อภัยและต้องมีการที่แบบ ต้องลดความเป็นตัวเราอะไปนะคะถ้าคิดจะมีชีวิตคู่เนาะอันนี้ก็คือสิ่งที่ไพ่พยายามบอกนะคะ บางทีอย่างเงี้ย เราเข้าใจทุกคนมีสิทธิ์ที่อยากที่จะได้เจอกับคนในฝันความสัมพันธ์ในฝันตัวของคุณเองก็อาจจะมี แพทเทิร์นอาจจะมีสิ่งที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าอยากที่จะอยู่เป็นครอบครัวอยากที่จะเจอคู่ชีวิตใครสักคนหนึ่งคนรักต้องเป็นแบบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แต่ในความเป็นจริงแล้วอะ ทุกคนมันมีด้านที่แบบ ไม่ได้เป็นด้านที่ดีหมดอะเขาอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณอยากให้เขาเป็นนะคะซึ่งตรงเนี้ยถ้าสมมติว่า เราไม่สามารถที่จะไปบังคับเขาได้นะคะบางทีมันก็ต้องแก้ที่ตัวของเราเองแก้ที่ความอยากที่ เราอยากที่จะให้เขาเป็นแล้วกลับมารักเขาหันมารักเขาในด้านที่เขาเป็นตัวของเขาดีกว่านะคะอย่าไป pressure อย่าไปอะไรที่มันทำให้ความสัมพันธ์มันแย่ลงนะคะเรารู้สึกว่ามันเป็นเหมือนกับ main point เลยนะ main point ของคนที่มีคู่อ่ะมันเหมือนกับปัญหาที่ไม่ได้รับการแก้ไข มันมีในเรื่องของความรู้สึกที่ว่ายิ่งอยู่กันไปอ่ะมันยิ่งรู้สึกว่าตัวของฉันรู้เยอะตัวของฉันอ่ะคือที่สุดคือ the best คือไม่ฟังคนรักละรู้สึกว่าคนรักของเราอ่ะ ไม่ได้รู้เยอะเท่าเราอ่ะทำไมต้องแบบ มาพูดทำไมต้องแบบ มาอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่ความจริงแล้วอ่ะมันเหมือนกับตัวของคุณเองก็อาจจะมีข้อด้อยที่ เขาเองก็ให้อภัยมาโดยตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่าคุณไม่ได้คิดถึงตรงนั้นแล้วคุณเองก็อยากที่จะให้คนรักของคุณอ่ะเป็นในสิ่งที่คุณอยากที่จะให้เขาเป็นแต่คุณไม่ได้มองว่าเขาอยากที่จะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะคะมันก็เลยทำให้มันเกิดปัญหาขึ้นแต่ว่าโดยรวมแล้วตอนนี้เรารู้สึกว่ามันเหมือนเริ่มเย็นด้วยกันทั้งคู่แล้วมันเริ่มมีการคิดถึงในช่วงเวลาที่คุณเคยมีด้วยกันมาแล้วมันก็แบบ ทำให้คุณสองคนอยากที่จะ เข้าหากันมากขึ้น อยากที่จะแบบวางทิฐิลง แล้วค่อยๆเจอกันครึ่งทาง ถามว่าจะสามารถทำได้เลยไหมอ่ะ บอกตอนนี้เลยว่าภายใน 15 วัน impossible ค่ะ เป็นไปไม่ได้หรอก เรารู้สึกว่าสิ่งนี้มันต้องใช้เวลานะ แต่ว่ามันเป็นไปในทาง positive ตรงที่ว่าไพ่บอกเราบอกว่ามันจะค่อยๆเหมือนมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวขอดูไพ่เพิ่มนิดนึงว่ามีอะไรอยากที่จะบอกเราเพิ่มหรือเปล่า สำหรับคนโสดนะคะ คนโสดนะใบแรก chemistry นะคะ ดูสิ เจอกับคนที่มีเคมีที่มันตรงกับคุณมากๆเลยเนี่ยนะคะ Retreat การคุยระหว่างคุณกับเขานะ เป็นการที่คุณเหมือนได้พักอะคุณเหมือนได้ไปเจอกับอีกโลกหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่า อยากที่จะค้นหา อยากที่จะไปต่อมากๆ อยากที่จะเจอกับอีกด้านหนึ่งของคนคนนี้รู้สึกว่าคนคนนี้มีอะไรหลายอย่างที่มันคลิกกับเรา คนคนนี้มีอะไรหลายอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นเหมือน twin เหมือนฝาแฝดของเรา เป็นตัวเราอีกคนหนึ่งเลยอะสิ่งที่เขาเป็นอะนะคะ มันก็เลยทำให้คุณเองอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย อยากที่จะเหมือนมีการคุยกันไปต่อเรื่อยๆ แล้วเรารู้สึกว่าสิ่งนี้นะคะ มันทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะมันไปต่อแบบรวดเร็วมากๆเลยนะคะ ทั้งสองฝ่ายอยากที่จะคุยกันด้วยกันทั้งคู่ อยากที่จะค้นหาในตัวของอีกฝ่ายหนึ่งอะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ใช่ dead end ตรงที่ว่าโหมีแค่ฝ่ายเดียวที่พยายามที่จะแบบชวนคุย ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็ถามคำตอบคำอะไรเงี้ย มันไม่ใช่แบบความสัมพันธ์ที่มีแค่ตัวเราที่พยายามอะเนาะ มันเป็นความสัมพันธ์ ที่ตัวของเขาเองก็พยายามเหมือนกันน่ะ นะคะ แล้วก็ ใบสุดท้ายของคนโสดนะคะ True Love นะ เฮ้ย คนคนนี้มี high chance นะคะ มีโอกาสสูงมากๆเลยนะ ว่าจะเป็นรักแท้ของคุณ มันมีความคลิกกันตั้งแต่เริ่มต้นเลยเห็นไหมนะคะ มันมีอะไรหลายอย่างที่คุณสองคนแชร์ระหว่างกันนะ เราก็เลยรู้สึกว่า อันเนี้ย มีความเป็นไปได้แบบสูงมากๆเลยว่าเขาคนนี้นะคะ จะเป็นคนที่ใช่ จะเป็นคู่ชีวิตที่จะอยู่กับคุณนะคะ มีสิทธิ์สูงนะ คนคนนี้ ถ้าได้เจอเขาแล้วอะ เรารู้สึกว่าคุณเองอะก็จะไม่สามารถปล่อยเขาไปได้เหมือนกันนะ แล้วเขาเองก็ไม่สามารถปล่อยคุณไปได้นะคะ มันจะมีเหมือนแรงดึงดูดอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณนึกถึงแต่ตัวของเขา นะ รู้ตัวอีกทีก็อาจจะแต่งงานกันไปแล้วก็ได้นะคะ สำหรับคนโสดเนาะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่ไพ่ใบแรกเลย separation นะคะ มันมีการที่คุณสองคนนะเห็นไหมอย่างที่เราบอกเลย มันมีการที่คุณสองคนคือ มีการห่างกันไปอะแล้วการห่างระหว่างคุณสองคนอะมันเป็นการห่างที่มาจาก ปัญหานะคะ codependency นะ ปัญหาเดิมๆที่ไม่ได้ถูกการแก้ไข ปัญหาบางสิ่งก็คืออาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของแบบ การที่เรารู้สึกว่ามันมีในเรื่องของอีโก้นะคะ มีในเรื่องของการที่รู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งอะ ไม่รู้อะไรหรอก ฉันอะรู้ทุกอย่าง ฉันรู้คนเดียวอะไรเงี้ย ฉันไม่จำเป็นต้องพึ่งเธออ่ะอย่างนี้ก็ได้ หรือว่า ไม่อยากเสียหน้า ไม่อยากเสียเกียรตินะคะ ในเสียเกียรติเนาะไม่ใช่เสียเกียรติ ไม่อยากเสียเกียรติในการที่แบบต้องพูดคำว่าขอโทษ อะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นอะไรที่ ทุกคนอาจจะรู้สึกว่ามันเล็กๆน้อยๆนะ ในสิ่งที่แบบในการพูดขอโทษ หรือว่าในการที่ง้อคนรักก่อน แต่ ทั้งตัวคุณหรือคนรักของคุณคนใดก็แล้วแต่หรืออาจจะเป็นทั้งสองคนเลยก็ได้ อาจจะรู้สึกว่าไม่นะ มันเป็นอะไรที่ เขาเรียกว่าเป็น สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณเลยก็ได้ คุณจะไม่มีทางที่จะแบบพูดขอโทษก่อน หรือว่าคุณจะไม่มีทางที่จะแบบง้อคนรักก่อนหรอก มันเสียหน้า มันเสียเขาเรียกว่า balance ของคุณอะพูดอย่างนี้เลยดีกว่า ส่วนไพ่ใบสุดท้ายนะคะ children บางคนน่ะ ที่กลับมาดีกันน่ะนะคะเรารู้สึกว่าบางคนที่กลับมาดีกัน เพราะว่าอาจจะมีในเรื่องของลูกหรือเปล่าที่ทำให้คุณสองคนน่ะเหมือนอ่อนลงมากๆเลยอะมีความรู้สึกว่า ต้องทำยังไงก็ได้ที่จะรักษาใจของลูกของคุณหรือว่ายังอยู่ด้วยกัน มันมีความรักด้วย แล้วก็มีในเรื่องของลูกด้วยที่ทำให้คุณมันมาเป็นเหมือนจุดหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่า จะเป็นตัวเราคนก่อนไม่ได้ละ ต้องเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิม ที่ต้องทำทุกอย่าง ที่ทำให้ครอบครัวมันต้องดีขึ้นกว่าเดิม เพื่อต้อนรับคนนี้นะคะ ลูกหรือว่าเด็กคนนี้ ให้ดีที่สุดนะคะเรารู้สึกว่าท้ายที่สุดแล้วมันไม่ใช่ในเรื่องของความรักอย่างเดียวที่มันจะทำให้ความสัมพันธ์มันไปรอดอะมันเป็นในเรื่องของการให้เกียรติซึ่งกันและกันเป็นในเรื่องของการที่ให้อภัยกันและกัน คือหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมต้องเน้นย้ำเรื่องนี้บ่อยมากๆเลยนะคะ คือจากไพ่อะ อยากจะบอกเลยอะว่ามัน มีไพ่หลายใบนะที่มันขึ้นมาแล้วมันค่อนข้างแสดงให้เห็นถึงในความ aggressive ถึงในความรู้สึกว่าหยิ่งยโสในความที่แบบ เป็นคนที่ไม่ยอมเสียเกียรติ คือเห็นในเรื่องของแบบ ไม่ยอมเสียหน้าอะ คือเสียอะไรได้แต่ไม่ยอมเสียหน้านะคะ บางคนน่ะตัวของคุณเองอะลองสังเกตดูดีๆนะ คุณอาจจะยอมเสียเพื่อนหรือว่าอาจจะยอมเสียแบบ สิ่งของอะไรไป แต่คุณไม่ยอมให้เสียหน้าตัวเองเลยนะ แล้วมันมาเป็นนิสัยที่อย่างที่เราบอกเลย codependency นะคะ คือมันเป็นนิสัยที่มันมาเอฟเฟกกับตัวความรักของคุณโดยตรงอะเพราะว่า มันไม่ยอมที่จะเสียหน้า แต่ในเรื่องของความรักอะมันไม่มีคำว่าเสียหน้าหรือไม่เสียหน้า มันมีคำว่าการให้อภัยอะแล้วเป็นการที่ คุณสองคนจะต้องเป็นตัวของตัวเองอะนะคะ ไม่สามารถที่จะแบบ มามีอะไรคั่นกลางได้อะเพราะว่าไม่อย่างนั้นความรักมันก็ไม่สามารถเป็นความรักได้ใช่ไหมไม่อย่างนั้นความรักมันก็จะกลายเป็น แค่ความสัมพันธ์ธรรมดาถ้าสมมติว่ามันไม่มีการที่เจอกันครึ่งทางหรือว่ามันไม่มีการที่แบบ การอ่อนลงเพื่ออีกฝ่ายหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณสามารถที่จะ เป็นคนที่แข็งกับคนทั้งโลกได้นะแต่เรารู้สึกว่ากับคนในครอบครัวหรือว่าคนรักของคุณอะ ถ้าอ่อนได้เรารู้สึกว่า มันไม่ควรที่จะมีคำถามว่าทำไมต้องอ่อนให้กับคนที่เรารักนะคะถ้ารักกันมากพอเรื่องแค่นี้เป็นเรื่องธรรมดา นะอันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะคะก็ยังไงก็แล้วแต่อย่าเชื่อมากนะ 100% อะไรอย่างเงี้ยนะอย่างมากสุดก็ 70-80% นะคะอย่าให้การพยากรณ์แค่นิดเดียวเนี่ยมาทำลายความสุขของคุณเพราะว่าการพยากรณ์เป็นการพยากรณ์แบบโดยภาพรวม จะตรงก็ได้หรือไม่ตรงเลยก็ได้นะคะยังไงก็แล้วแต่ฝากกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe channel bobbi's Tarot ด้วยเจอกันคลิปต่อไปค่ะ